เอกดังสารภาพรักนางเอกเผยคนนี้คือคนพิเศษค่ะ กับล่าสุดนี้แฟนๆเองนั้นนะคะ ยิ้มแก้มปริกันเลยค่ะ เมื่อทางด้านของหนุ่มเจมมาพระเอกหน้าหล่อที่แฟนคลับสาวๆตกหลุมรักกันเพียบค่ะ งานนี้ทางด้านเจมมาข้าม friend zone กันอีกหนึ่งคู่ค่ะสำหรับนางเอกสาวพายรินรดาแก้วบัวสายนางเอกสาวรุ่นน้อง ที่มีข่าวแว่วๆก่อนหน้าก็ไปเที่ยวด้วยกัน งานนี้นะคะหนุ่มเจมส์เปิดเผยให้ได้ฟังกันแบบเต็มๆแบบไม่มีกั๊กกลางงานแถลงข่าวว่า สถานะความสัมพันธ์ตอนนี้ระหว่างนางเอกรุ่นน้อง ขยับความสัมพันธ์กันมาแล้วแหละค่ะแหมเรียกได้ว่าต้องแสดงความยินดีกันทั้งคู่ด้วยค่ะ